เลยว่าแม่จะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าแม่ได้อ่านขึ้นมาจริงๆอะ แต่หนูรู้สึกอย่างนั้นกับแม่จริงๆอะ หนูรู้สึกแบบนั้นกับแม่จริงๆ หนูกลัว หนูคิดดูว่าจริงๆว่าหนูจะทำยังไงดี หนูจะทำยังไงดีให้หนูรวย หนูต้องรวยมากๆ รวยมากๆมากพอที่จะเอาเงินมาจ่ายค่านู่นนี่ให้บ้าน มากพอที่จะเอามาจ่ายหนี้ให้แม่ แล้วก็มากพอที่จะต้องเอาไปประกันตัวแม่แล้วก็ว่าเกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าแม่ป่วย หนูไม่อยากให้แม่ไปต่อคิวโรงพยาบาลรัฐนานๆ หนูอยากมีเงินเยอะๆ เวลาแม่ป่วยหนูจะได้พาแม่เข้าโรงพยาบาลเอกชน เขาจะได้ดูแลแม่ดีๆ ไม่ต้องพูดจาไม่ดีใส่แม่อีก
แจน แจน มองหน้าแม่ลูก มองตามองหน้าแม่ลูก มาได้มาลูกมา ไม่เป็นไรลูก
หนูขอโทษจริงๆนะแม่ แต่หนูอยากพูดความจริงกับแม่จริงๆอะ แม่โกรธหนูเลยนะ หนูไม่อยากตกนรกค่ะ
โถแจนลูก ไม่เลย แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่เองแม่ก็ขอโทษลูกด้วยนะลูกแม่ขอโทษ แจ